เด้อเจ้าเขา <coughs> สวนหมองนี่อยู่นี่ผู้ขามาขออนุญาต
มื้อนี้ทำการขออนุญาตเจ้าของสถานที่ก่อนครับ
พ่อมิม เจ้าของสถานที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่
เพราะว่าเพิ่นเฝ้ามาโดนแล้วอยู่ใกล้ๆเพิ่นนี่ล่ะ
โดนแล้วก็ขออนุญาตได้หลาย
<laughs> ขออนุญาตรบกวน
ลูกหลานบ่ได้ลบหลู่เด้ อันนี้คือ คิดจริงทายจริง ในต้นนี่ล่ะ
อยู่ใกล้ๆกันนี่นะครับเพิ่นรักษามาโดนแล้ว
ใครขออนุญาตก็แล้วกัน อ่า หลาน
ขออนุญาตบอกบอกกล่าวเพิ่นก่อนครับ
ดีเลย อ่า
ให้ราบให้ลื่น
พอได้รักนี่เด้ พอได้เห็นเล่นเห็นหัวเด้ผู้ขา ดี
ห้างก็ถือว่าเก่าแน่แล้วครับ ด่างสิออกเหลืองแล้ว
อืม <coughs> นี่ก็ เอาเดี๋ยว นี่ครับพี่น้อง หลังจากขออนุญาตเพิ่นแล้ว
นี่ครับ
เอา
ห้างอยู่นี่
เอาเบรกไปก่อนนะ
สูงปานใดครับ เดี๋ยวต่อไป มาเบิ่ง คนพาลครับ
ขั้นตอน
<laughs> มาเบิ่งคนพาลครับ
คนพานบ่ได้
วิธีการเอาครับ <laughs>
คนพานเนี่ยบ่มันมาพานหาเรื่องเด้อ
พานลิ้นการครับอันนี้พาน <laughs> อันนี้พานลิ้นการ
พานเป็นการเด้พานบ่หนึ่งพานหาเรื่องเด้นี่
<laughs>
อ่าขอเพิ่นนั่นล่ะขออนุญาตเพิ่นแล้ว
อืม
อ่า เนี่ย
อุปกรณ์การเอาครับง่ายๆครับธูปสามดอก
ธูปสามดอกสี่ดอกก็ว่ากันไปเด้อได้
แล้วแต่ห้างน้อยห้างใหญ่ครับ
นี่ไงข้างไงก็เอาหลาย ข้างน้อยก็เอานี่แต่ จังหวะจากคน ขออนุญาต
ผู้น้อยผู้ห้างน้อยก็เอาน้อย ห้างใหญ่ก็เอาเอาเอาหลาย
ขออนุญาต อ่ะเบรกเอาไปนี่
บ่ทันได้เบรก
เบรกก่อน
นายพรานเราเริ่มทำการแสดงแล้วครับ อุปสรรคเนี่ยมีทางนี้มีอุปสรรคนะครับก็คือรังมดแดงครับ เบิ่งความสามารถเฉพาะตัวของนายพรานครับ ทางนี้ก็สิอยู่ประมาณสองเมตรครับ ความสูง อาชีพบ่เคยตกต่ำครับ <laughs>
เรียนมาต่ำจนไม่เคยตกต่ำ
เรียนต่ำแต่บ่เคยตกต่ำครับ ครับตอนนี้ก็ ขึ้นไปฮอดรังแล้วครับตอนนี้ ฟังได้ก็ฟังครับฟังบ่ได้ก็ต้องฟังครับคนพากย์เพราะว่าเว้าบ่ค่อยแข็งแรงครับ <laughs>
แต่คนฝากขาบ่ดีบอกบอกบอกบ่แข็งแรง
อย่าว่าไปว่าขาบ่ดีแม่นล่ะ ขาก็บ่ดีแอวก็บ่ดี สวยครับรังนี้สวยอยู่ ถือว่าคุ้มค่าครับ อีพ่อเฒ่าเพิ่นให้ห้างงาม ห้างอยู่นำเพิ่น ถึกไหมเด้ เรียบร้อยครับตัดเรียบร้อยครับ น้อยสิลงมาเอาลงมาชมให้ให้ชมข้างล่างครับ นี่แหละครับคือขั้นตอนการเอามิ้ม กว่าสิได้แต่ละหั่งย่างหาจนย่อครับ ขั้นตอนการเอากระเสียงครับ ครับตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้วครับนี่ กำลังตัดแต่ง ไล่แมวออกครับนี่แม่ครับ ห้างถือว่าโอเคครับ
เดี๋ยวว่าโอเค
น้ำหวานเจี๊ยบนะครับน้ำหวานหวานเจี๊ยบ ไก่ทอดตัวตึง
โอเคไหมครับผม
สุดยอดครับ
โอเคนะครับผม
ครับเอาไว้
ขอบคุณทุกกำลังใจนะ
ติดตามชมห้างต่อไปครับ
ติดตามชม ฝากไลค์ฝากแชร์เลยนะครับผม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ